สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนค่ะพี่น้องคะมาพอกันอีกแล้วจ้ากับเปียจ๋าพาแซบนะคะ มาพอกันมื้อนี้ไปพาพี่น้องมากินตำซั่วค่ะพี่น้องคะตำซั่วกุ้งสดพี่น้อง ก่อนสิไปแซ่บนำกันอย่าลืมนะคะพี่น้องคะกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เปียจ๋าในเด้อพี่น้องพอได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆนะคะเอามาลงมือกับเปียได้จ้าพี่น้อง เบิ่งนะคะพี่น้องคะ มื้อนี้ตำกุ้งสด กุ้งสดตัวใหญ่แห้งพี่น้องคะ ตัวใหญ่แห้งค่ะตัวใหญ่ๆไซส์จัมโบ้เลยพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ มาจ้ะแซ่บๆนำกันเด้อเดี๋ยวซดน้ำก่อน อืม เผ็ด <laughs> นัวๆคือเก่าจ้ะพี่น้องจ๋ามาจ้า ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ มันแซ่บค่ะพี่น้องคะตั้งหน้าตั้งตากินขนาดเลย <laughs> ยามหน้าบ้านก็เริ่มเห่าแล้ว กุ้งตัวใหญ่ๆค่ะพี่น้องเนื้อมันหวานๆ ทั้งกินทั้งหอนพี่น้องค่ะ อืม อืม มื้อนี้ขนมจีนบ่แม่น บ่แม่นสีขาวเด้อค่ะพี่น้อง จริงๆแล้วเป็นสีขาวกล่อง เมื่อกี้โทรศัพท์มันหยุดไปพี่น้องจ๊ะ เมมมันเต็ม สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาไปแล้วนะคะพี่น้องคะ แต่ว่าก่อนที่สิลากันไปก็คือเก่าค่ะ ฝากกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจไปใจเด้อพี่น้อง พอได้มีกำลังใจให้คลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย